เอาเนี่ย
อันนี้ต้นมะเดื่อ
โอ้ย
มะเดื่อฝรั่ง
มาเดือฝรั่งบาง
มะเดื่อลาว
มะเดื่อดาวอ่ะ ต้องสร้างต้นหยังมานี่
มะเดื่อฝรั่ง
เอามาเดือฝรั่ง
อืม มันคือว่ามึงเอาแนวอะไรกันเนี่ย เอาแนวต่างของนี่ คือว่าแนวนอน เจ็ดสิบห้าบาทได้นี่ในส่วนลด ราคาจริงจักบาทหมด ร้อยเก้าสิบ
อืม มันก็บ่ซื้อพวกหาหาแต่ต้นรถ
แต่อันนั้นบางอันนั้นบางทั่วมันสั่งไม่กูเขาอยู่ร้านเขาขายห้าร้อยมันสั่งมาสี่ร้อยเท่านี้ ก็ซื้อซื้อบ้านไอ้ต้นห้าร้อย อืมแม่นบอกมึงมึงซื้ออยู่ตัวจงซื้ออยู่ตัว อากาพญานาคคู่ห้าห้าร้อย เออ เดียวกับห้าร้อยห้าสิบ
อ่า
มันยืนสั่งมาสี่ร้อย เดี๋ยวไปปลูกปลูก
นี่ยังนี่เล่า
ระวังหักได้เขาว่า
ทำไมสั่งมันเสือนะ โบพอดีรุ่นโบสั่งมา บ่พอดีกับไทยอ่าน อืมแต่พี่ค้าเลย แม่นอยู่เลย
นี่บวดแม่นอยู่นี่ มะเดื่อฝรั่ง อ่าตัดไปดู โอ้ เอาคือดี
ตัดข้างนอกถ้าก็แล้ว ตัดอยู่ข้างนอก
พอกับ
ไม่หมดเลย
ทางนั้นทางนั้นเออ
บูด ไปฮดปกติแน่เด้อ
อืมถึงต้องหาไม่เป็นเขา เป็นซองมันไม่ถึง
บ่
ใกล้ก็บ่ค่อยเข้า อันนี้นะครับต้นมะเดื่อฝรั่งมันแม่นบ่บุด
บ่บ่คือเด้อบุตร
คือบ่คือมันแม่นต้นอิหยังบุด
มันคืออยู่มันคือว่ามีหน่วยคือจุดก่อน
มันคืออยู่บ่